ก็สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับผมวายุภักษ์นะวันนี้ ไม่มีอะไรมากครับตัวผมก็จะมา อัปเดตดวงชะตานะ12ราศีนะครับที่เหลืออยู่นะก็เหลืออยู่10คลิปเลยนะ <laughs> อ่ะก็ มาครับเรามาลองฟังกันดูว่าในมุมมองของผมนะ ที่จะมา ทำนายนะครับในความเห็นส่วนตัวว่า ชาวราศี น่าจะเป็นมังกรเนาะ2คลิปที่แล้วผมทำนายมีนคือราศีที่ผมเกิดเนาะ แล้วก็กุมไปนะคราวนี้มาราศีมังกรนะว่า จะดีร้ายประการใดนะครับโดยการใช้ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับ จำนวน5ใบนะปกติผมใช้10ใบนะแต่ว่า เอา5ใบนี่แหละนะครับ จะได้ไม่ คลิปจะได้ไม่ยืดยาวนะครับก็มาลองฟังดูว่า ในมุมของผมเนี่ยนะครับ มีความเห็นยังไงกับ ชาวราศีมังกรในปี68นี้นะครับ มาดูกันครับมังกร 1 2 3 4 5โอเคครับ นะไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรเป็น ไม่ดีนะคุณนะ8ดาบนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของผมนะไม่ต้องไปตกใจหรือกลัวนะครับ นะ ใบที่2เป็น ชาริออต อุบัติเหตุแหละต้องระวังนิดนึง นะครับ ใบที่3เป็น9ไม้เท้างานก็ไม่ดีครับเป็นปีแห่งอุปสรรคด้านการงานเลยนะ มันน่าฟังไหมเนี่ยใช่ไหม ก็คือฟังไปแล้วทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ มันขึ้นมาเนาะจากรูปไพ่มันมีความหมายอะไรตัวผมก็อยากจะ อ่านไพ่แล้วก็สื่อสารให้ฟังนะในความเข้าใจที่มีอยู่นะมันอาจจะถูกอาจจะผิดเราไม่รู้นะครับก็มาลองฟังกันดูครับ คนที่ตัดสินก็เป็น ตัวคุณเองนั่นแหละนะ ว่ามันใช่ไหมนะครับหรือว่า มันดีไหมเนาะ ยังดีนะเนี่ยใบสุดท้ายจบเป็น6เหรียญเนี่ยนะครับนะครับ ขออนุญาตนะ ใกล้ๆ <laughs> ชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช2568เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย จากไพ่ทั้งหมด5ใบนะครับ ใบแรกนี่เป็น8ดาบนะครับ8ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่เป็นอุปสรรคนะทุกคนนะ ในความหมายของมันนะเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะก็คือความหมายมันก็คือว่า เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจะเจอแรงกดดันในหลายๆด้านนะครับในหลายๆมิตินะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับ ความรักนะเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์กับบุคคลนะครับ ความสัมพันธ์กับองค์กรแบบนี้นะหรือ เพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งคู่ค้าทางธุรกิจนะครับอันนี้มันไม่ดี นะขึ้น8ดาวปุ๊บยังมีความหมายเตือนในเชิงของ สุขภาพอุบัติเหตุด้วยนะครับหรือทางตันอะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่มันจะต้องถึงเวลาที่ต้องยุติต้องจบ อันนี้คือความหมายมันนะครับดังนั้นพอเปิดศักราชมานะคือในช่วง ต้นปีนะครับประมาณสักมกราคมกุมภาพันธ์มีนาอยู่3เดือนเนี่ย นะโดยเฉพาะช่วงมกรานี่แหละนะขึ้นแบบนี้ พี่น้องที่เกิดในราศีมังกรนะจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ต้องทักนิดหนึ่งขึ้น8ดาวความหมายมันคือระวังอุบัติเหตุนะครับหรือ ไปในที่ที่มันไม่ควรไปนะครับมันมีเรื่องไม่ดีอยู่ตรงนั้นนะครับอ่ะแล้วก็8ดาบยังหมายความในลักษณะของการถูกจำกัดสิทธิ์ริดรอนสิทธินะดังนั้นนะ เรื่องอะไรที่มันเทาๆนะครับเรื่องที่มันส่อเขาผิดกฎหมายไม่ควรนะครับ8ดาบยังมีอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าอยู่เฉยๆได้เรื่องนะครับนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีเรื่องมาหาเรา มีการเข้าใจผิดนะครับ ว่าเราทำนั้นทำนี้นะต้องแก้ต่างอะไรแบบนี้หรือ นะ อยู่เฉยๆปรากฏว่ามันมีบางอย่างนะครับอาจจะเป็นแบบ พวกกิ่งไม้พวกของหล่นทับดังนั้นต้องเตือนในเรื่องของ สุขภาพด้วยนะอุบัติเหตุด้วยนะการอยู่เฉยๆได้เรื่องด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเป็นด้านอื่นล่ะนะครับ8ดาบสื่อสารอะไรบ้างนะครับ ถ้าในมุมมองของความสัมพันธ์มันบ่งบอกถึงเรากับคู่ค้าทางธุรกิจเรากับเพื่อน นะครับหรือเรากับแฟนกิ๊กกักหรือเรากับคู่รัก อยู่ในช่วงที่มีปัญหาต่อกันนะครับ อยู่ในช่วงที่มีปัญหาต่อกันกำลังจะตัดสินใจแล้วว่า จะเดินหน้า หรือจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อ นะครับโดยส่วนมากแล้ว8ดาบคือ อยู่ใครอยู่มันนะครับ <laughs> อันนี้เป็นความเห็นของผมนะ ดังนั้นถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์เรารวมหมดเลยนะความสัมพันธ์กับเพื่อน นะครับแฟนคนรักนะครับแบบนี้แม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคู่ค้าทางธุรกิจแบบนี้ที่เรา เหมือนมีปัญหากันอยู่มันบ่งบอกถึงการไม่ไปต่อนะครับในเรื่องของ การเงินล่ะนะ8ดาบนี่บ่งบอกถึงไพ่ตัวนี้นะ การใช้จ่ายออกไปเยอะหรือการเสียทรัพย์นะอาจจะเป็นแบบ ของชำรุดผุพังนะครับรถต้องซ่อมรถพังอะไรแบบนี้นะ นะหรือ การเงินอยู่ในช่วงของเงินฝืดนะครับ แบบนี้ต้องระวังด้วยนะบริหารจัดการด้านการเงินให้ดี นะครับ แสดงว่าในช่วงต้นปีเนี่ยเป็นช่วงอุปสรรคของชาวราศีมังกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ตามแต่จากที่เห็นแล้วเนี่ย8ดาบเนี่ย มันแสดงถึงสภาวะปัญหาความเครียดนะครับต้องระวังด้วยนะ และในช่วงนั้นนะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับจะทำอะไรที่มันเทาๆนะ เมาไม่ขับนะโดนจับแน่ๆอย่างเงี้ยนะครับ8ดาบนะโอเคครับดังนั้นนะก็จะพอจะเห็นแล้วว่าในช่วง3เดือนแรกของปีนะครับมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรพบกับอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บเราจะหลีกเลี่ยงยังไงนะครับเราก็ต้องหนึ่งละมีสตินะครับอยู่ในความไม่ประมาทในทุกกิจกรรมนะแบบนี้ถ้าการเงินมันไม่ดีเราก็บริหารจัดการเรื่องการเงินนะครับให้ดีนะครับให้มันพอใช้อะไรแบบนี้นะ สำหรับ คู่ค้าพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจนะ พอเปิดมาเริ่มในช่วงต้นปีก็ยอดไม่ค่อยดีครับรายรับไม่ค่อยโอเคครับมีแต่รายจ่ายทำให้ คนค้าคนขายนะเกิดความวิตกกังวลนะครับ และถ้าใครก็ตามเนี่ยใช้รถใช้ถนนต้องระวังด้วย8ดาบคือ อุบัติเหตุหรือเรื่องน่ากลัวหวาดกลัวหรือแม้กระทั่ง อะไรที่มันไม่ดีนะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบนท้องถนนด้วยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพเราก็พูดไปแล้วนะครับนะก็ต้องระวังล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนะโดยในช่วงของการผ่าตัด แบบนี้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยดังนั้น3เดือนแรกของปีนะชาวราศีมังกรย้ำอีกทีหนึ่งครับ ให้ใส่ใจนะระแวดระวังทุกๆด้าน ทุกๆด้านนะโอเคครับไม่ค่อยดีเนาะอันนี้นะต่อมาครับมันขึ้นเป็นชาริออตคือการเดินทางมันก็ถึงผมก็ถึงแต่ว่าระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะโดยเฉพาะช่วง ต้นปีอีกทีนึงก็จะแถวเมษายนนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ เพราะไพ่ใบนี้มันจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณสัก เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับประมาณแถวๆ3เดือนนี้นะขึ้นชาริออตขึ้นไพ่นักรบนะครับแล้วก็ไพ่ตัวนี้ยังมีความหมายในการเดินทาง และยังมีความหมายลักษณะของชัยชนะที่แลกมาด้วย หยาดเหงื่อแรงกายพลังสมอง ความอึดถึกทนคือความไม่กลัวความเหนื่อย นะแบบนี้ถ้าหากเราเป็นบุคคลที่แบบต้องพึ่งคนอื่นนะชาริออตนี่มันไม่ให้โชคครับ มันจะเป็นแบบ เราจะพ่ายแพ้กับอุปสรรคที่มีที่เจออยู่ การงานก็เจอเรื่องยากๆนะแบบนี้แต่ถ้าคุณเป็นคน ชอบความท้าทายนะครับชอบอะไรที่มันแปลกใหม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบนี้ นั่นจะเป็นช่วง ขาขึ้นของคุณดังนั้นทักนี้ครับชาวราศีมังกรครับ คนที่นะสนใจอะไรที่มันไกลนะครับ โดยเฉพาะด้านต่างประเทศนะครับด้านต่างประเทศบริษัทที่มี การร่วมหุ้นนะครับลงทุนกับต่างชาตินะบริษัทเขาเรียกว่าสากลหน่อยอินเตอร์หน่อยนะครับแบบเนี้ย แล้วเราสนใจนะอยากจะไปร่วมงานอยากจะไปทำธุรกิจกับเขานะครับขึ้นไพ่ลักษณะนี้นะบอกเลยมีโอกาสสูงมาก และในช่วงเมษากรกฎาสิงหาพูดผิดเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับไล่เดือนซะผิดเลยนะครับเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย3เดือนนี้นะครับ เป็นช่วง ถ้าเราสนใจด้านต่างประเทศจะเด่นมากและคนที่ มีแฟนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับมีโอกาสที่แบบ ประสบพบเจอกันนะนัดเจอกันได้เที่ยวได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับและคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าเด่นนะครับ เรื่องของการเงินเรียกว่ามีเข้ามาเลยแต่ก็อยู่ในช่วงของการใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ตัวนี้มันจะดีนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเงินหมุนเข้ามานะแบบนี้ที่เหลือก็อยู่ที่เราว่าเอ๊ะจะจัดการวางแผนยังไงให้มันเหลือนะครับ แบบนี้แต่ยังไงก็ตามนะขึ้นไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ความสวยก็จริงแต่ว่าในเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์ของชาวราศีมังกรนะครับ ในปีพุทธศักราช 2568 เนี่ยออกแนวนักรบนะ ออกแนวใจร้อนนะครับ ตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนหุนหันพลันแล่นนะต้องระวังตรงนี้ครับ นะต้องเตือนชาวราศีมังกรนิดนึงนะจากความเห็นส่วนตัวของท่านนะ อย่าไปเหมารวมกับอาจารย์ท่านอื่นทุกท่านนะอันนี้เป็นความเห็น จากหมอดูคนนี้นะจากพ่อหมอคนนี้นะครับ ว่านะปีพุทธศักราช 2568 ในชาวราศีมังกรนั่นนะ ใจร้อนนะมันจะผิดพลาดจากนี้แหละนะเดี๋ยวจะเสียใจจากแบบนี้แหละ จะเจอเรื่องจะได้เรื่องก็จากการตัดสินใจที่แบบรวดเร็ว ต้องใจเย็นๆนะอย่าใช้อารมณ์นะเป็นที่ตั้งนะครับแบบนี้เป็นเหตุผลแล้วต้องใจเย็นๆนะอิทธิพลจากไพ่ใบนี้ครับ และในช่วงนั้นนะครับในเรื่องของสุขภาพก็ระวังนิดนึงนะเกี่ยวข้องกับพวก กระเพาะอาหารนะครับแล้วก็การทรงตัวนะการเดินนะครับเอวสะโพกนะมันอาจจะมีการติดขัดเจ็บหมอนรองกระดูกอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ ทรวงอกราวนมนะไพ่ชาริออตนะครับแล้วก็ถ้าหากมันแย่เนี่ยชาริออตมันคือ ซีสต์ในบริเวณหน้าอกซีสต์ในเต้านมนะครับแบบนี้ หรือมะเร็งใน กระเพาะนะครับลำไส้ใหญ่หรือเปล่าลำไส้ใหญ่เนี่ยแล้วก็กระเพาะเป็นรูอะไรแบบนี้นะต้องระวังด้วยต้องกินอาหารให้ตรงเวลาด้วยนะครับ แต่ใดก็ตามในช่วงนั้นภาพใหญ่ๆมันดีกว่านะครับดีกว่าดังนั้นใน3เดือนนี้นะครับเมษา พฤษภามิถุนา3เดือนนี้ เป็นเดือนที่เหนื่อยก็จริงแต่เป็นเดือนที่คุ้มค่า แล้วอะไรก็ตามที่มันไกลจะเด่นนะครับแบบนี้นะแล้วคนที่ชอบอาชีพแมนๆนะครับตำรวจทหารวิศวะนะหรือแบบ แนวลุยๆนะครับคล้ายๆผู้ชายเนี่ยในช่วงนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับก็คือเมษาถึงวันมิถุนายนนี่แหละนะครับ ต่อมาครับ ไพ่ถัดมาเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะมันขึ้นเป็นแบบนี้ครับ9ไม้เท้า <laughs> 9ไม้เท้ามันบ่งบอกถึงอุปสรรคทางด้านการงานทุกท่าน ซึ่งมันจะอยู่ในช่วง เดี๋ยวนะผมนับอีกทีหนึ่งกรกฎาสิงหากันยา กรกฎาสิงหากันยาช่วงนี้จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาวราศีมังกร มีแรงกดดันจากงานที่ตัวเองทำ นะครับปัญหาการงานจะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนี่คือในช่วงนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยให้ระวังนิดนึงนะครับหากเรามีความพร้อมหลายๆอย่างมันก็ดีนั่นแหละครับแบบนี้ถ้าหากในช่วงนั้นนะครับเราคิดอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานแต่ได้งานแล้วนะก็แนะนำว่าไปจะดีนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าจะลองสู้อีกสักหน่อยนึงให้เราทนแรงกดดันจากตรงนี้นะครับ ให้เราทนแรงกดดันจากตรงนี้เราอาจจะสามารถอยู่ต่อได้แบบนี้นะเพราะว่า ถ้าในช่วงนั้นนะชาวราศีมังกรหางานมันก็ยังไม่ได้งานที่ถูกโฉลกดังนั้นงานที่ถูกโฉลกจริงๆงานที่มันพอจะแบบเขาเรียกว่าอยู่แล้วรุ่งมันจะอยู่ประมาณสัก เมษาพฤษภามิถุนาทุกท่านนะดังนั้นนะ นอกนั้นนะครับมันไม่เห็นนะเพราะว่าอะไรนะ มาใบที่4นะอันนี้คือ การอ่านจากไพ่ทาโร่นะมาใบที่4เป็น5ดาบนะทุกท่าน5ดาบก็ไปเจออะไรที่มันไม่ถูกโฉลกไปอยู่แล้วคนก็ไม่ชอบลูกพี่ก็ ไม่ถูกใจเราแบบนี้นะครับนายก็ไม่ชอบเรานะเพื่อนร่วมงานก็ไม่ถูกใจเราแบบนี้อุปสรรคหลายๆด้านเลยมันเกิดจากเขาเรียกว่าบุคลิก <laughs> ของเราเขาเห็นเราไม่ชอบนะเราลองปรับพฤติกรรมนิดนึงยิ้มให้เก่งแบบนี้นะครับยิ้มให้เก่งเขาเรียกว่าผูกมิตรให้เป็นนะครับเขาเรียกว่าแบบ มีคนที่ไม่ชอบเราเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความเคารพแบบนี้ให้เกียรติเขาแบบนี้นะ ไม่งั้นนะ ทั้งปีนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันไม่เข้าตาใครเลยนะครับมันเป็นปีที่คนเขาจะหมั่นไส้เราง่ายมากนะครับให้สังเกตในช่วงต้นปีก่อนนะมกราคมกุมภาพันธ์มีนานี่หนักที่สุดแล้วนะครับหลังจากนั้นมันก็จะมาเผาๆแล้วก็เริ่มละในหลังครึ่งปีหลังแต่มันจะเป็นหนักอีกทีหนึ่งประมาณสัก ตุลาพฤศจิกาธันวา3 เดือนนี้อีกทีหนึ่งที่แบบ คนไม่ชอบหน้านะครับแล้วก็ความสัมพันธ์มันก็จะแบบ กับบุคคลกับคนรักนะครับกับลูกพี่กับเครือญาติกับเพื่อน มันจะลดลงนะครับแล้วมันจะเหลือเพื่อนไม่กี่คนอะไรแบบนี้นะครับเราก็ เดือนที่เตือนนะครับที่มันแรงที่สุดเนี่ยมันจะมีอยู่ ช่วงต้นปีคือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาอีกทีนึงก็จะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวาในช่วงนี้นะครับระวังนิดนึงนะชาวราศีมังกรนะครับจบปีดีไหมนะครับให้สรุปมันขึ้นมาเป็น6เหรียญนะทุกคนนะ เหนื่อยแต่ เห็นเงินนะครับ มีความเขาเรียกว่าเกิดสภาพคล่องทางการเงินนะใบสุดท้ายเนี่ยนะแต่ระหว่างทางชาวราศีมังกรนะครับสะบักสะบอมมากเลยนะครับ ต้องเข้มแข็งต้องแข็งแกร่งเลยในปีนี้นะครับมาดูกันเนาะใบสุดท้ายเป็น6เหรียญ6เหรียญคือ มีความสามารถในการหาเงินเกิดสภาพคล่อง ผ่านบาดแผลมาเยอะ นะครับ ทั้งแบบเงินเฟ้อทั้งคนไม่ช่วยเหลือแบบนี้พอมีตังก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับนะ ขึ้นไป6เหรียญนะครับแต่นั้นพอจบปีเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์เนี่ยเห็นครับ แต่ในระหว่างทางมันมีเฟิดมีสะดุดนะในช่วงไหนตามที่เราพูดนะครับช่วงมกราคมกุมภามีนาแล้วอีกทีนึงก็จะแถวๆสัก ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ดังนั้นสรุปอย่างนี้ครับ ปีพุทธศักราช 2568 ถามว่าเป็นปีที่ดีของชาวราศีมังกรไหม ตอบว่าจบปีแล้วจะภูมิใจในความสามารถในการหาเงินของเรา เพราะว่าเราจะได้ของได้ตังค์ได้ทรัพย์มันแล้วแต่นะครับแบบนี้นะเพราะอ่านจากไพ่6เหรียญเนาะ แล้วถามว่าเป็นปีมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ไหมตอบเลยครับมีแต่คนหมั่นไส้นะไม่ชอบหน้าเรานะตั้งแต่ต้นปีนะครับแบบเนี้ย งานอะไรที่มันเด่นกับเรานะครับตอบเลยว่าในไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แสดงถึงอะไรที่มันโดดเด่นแต่มันบอกว่าการไป แสวงหาโอกาสนะครับการไปดิ้นรนที่มันอยู่ไกลหน่อยนะอาจจะเป็นต่างประเทศ หรือจะไกลบ้านหน่อยไกลที่อยู่หน่อย จะเป็นเรื่องดีและช่วงไหนนะช่วงที่เด่นที่สุดของชาวราศีมังกรจะอยู่ในช่วง เมษาพฤษภามิถุนาแบบนี้ครับ อุปสรรคการงานจะเริ่มตอนไหนหนักๆเนี่ยมันจะเป็น มกราคมกุมภามีนาในช่วงนี้แหละนะครับแล้วก็ปลายปีนะแล้วก็ ดวงเสี่ยงตกงานก็มีนะในช่วง กรกฎาสิงหากันยาอ่านจากไพ่9ไม้เท้านะครับ แบบนี้ถ้าหากมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะถ้าคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานมันถ้าเปลี่ยนเพื่อไปลองงานที่แบบตัวเองชอบ มันได้ครับแต่ว่าถ้าหากเราแบบ ยังสามารถทนอยู่ได้นะครับ เราก็ เรียกว่ายิ้มให้เก่งนะครับไม่ต้องไปติดใจกับคำพูดของลูกพี่เพื่อนร่วมงานนะครับสร้างศัตรูไม่ต้องไปสร้างศัตรูนะแล้วก็แบบผูกมิตรนะจากศัตรูยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขาก็จะเดี๋ยวเขางงอะไรแบบนี้นะครับนะ แบบในเรื่องของความรักปีนี้ไม่เด่นเลยทุกท่านนะปีนี้ไม่เด่นระวังด้วยความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกว่ารุนแรงก็คือทะเลาะกันนะครับ ถ้าหากทะเลาะกันหนักเนี่ยประชดประชันกันเนี่ยเลิกกันได้เลยนะครับ ส่วนคนโสดนะครับถ้ามีโอกาสจะได้แฟนนะก็จะเป็นคน ได้แฟนคนไกลนะครับแบบนี้ หรือได้คนที่ไม่ชอบเราไม่ชอบเขามันเตื้อเหลือเกินในแบบนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในแถวๆสักเมษาถึง มิถุนายนซึ่งจริงๆเนี่ยปีนี้มันไม่เหมาะนะครับในเรื่องของความรักบอกเลยนะไม่เหมาะสำหรับคนโสดนะส่วนคนมีคู่คนมีแฟนก็ให้ระวังในความสัมพันธ์ด้วยก็ประมาณนี้ทุกท่านก็ขออนุญาตจบ นะ การทำนายดวงของ ชาวราศีมังกรในปี68ไปเพียงเท่านี้นะเรียกว่าจบปีแล้วจะภูมิใจในความสามารถในการหาเงินนะครับแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินประมาณนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ